ปี 2020 ที่ผ่านมานี้นะครับผมได้ใช้ iPhone 11 Pro Max เป็นเวลาสักประมาณครึ่งปีเห็นจะได้นะครับแล้วก็ ทำการขายทิ้งไปเพราะผมรู้สึกว่าผมใช้งานมันได้ยังไม่คุ้มค่าเลยแล้วก็ตอนนี้ผมใช้ iPhone SE ปี 2020 อยู่ครับซึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็น iPhone ที่มีราคาถูกนะแล้วก็ ทำงานกับผมได้อย่างค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาเกินไปอีกเช่นกันคราวนี้หลังจากที่ผมได้ใช้งานเจ้า iPhone SE ปี 2020 เนี่ย มาถึงตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาสักประมาณสัก3เดือนได้มั้งครับ 3-4 เดือนเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโทรศัพท์ที่ใช้งานได้ดีนะแต่ว่าพอเอาจริงๆแล้วอ่ะพอ iPhone ตัวใหม่กำลังจะออกตัวผมก็รู้สึกว่า ผมก็อยากได้ iPhone ตัวใหม่อยู่ดีเพราะว่าผมก็คิดถึงฟีเจอร์ของ iPhone ที่เป็น iPhone เรือธงอย่างเช่น iPhone 11 Pro Max ที่ผมเคยใช้อย่างเงี้ยมันมีกล้อง3ตัวมันมีฟีเจอร์อะไรต่างๆที่มาทำให้การใช้งานเนี่ยมันสนุกใช้คำนี้ครับมันทำให้การใช้งานสนุกโดยเฉพาะผมเนี่ยที่เป็นช่างภาพถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอเนี่ยการใช้ iPhone ร่วมด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะมีโทรศัพท์มือถือที่สามารถช่วยผลิตคอนเทนต์ได้ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆครับถึง iPhone 12 ในแบบที่ผมคาดหวังอยากจะให้มันเป็นซึ่งหลายๆฟีเจอร์นะครับผมก็อ้างอิงแล้วก็ล้อเอาจากตามข่าวหลุดที่มันผ่านมา iPhone ในแบบของผมนะครับบอกเลยครับว่ามันจะต้องเป็น iPhone ที่สามารถช่วยในการทำงานในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งได้หรือว่าถ่ายภาพวิดีโอได้ค่อนข้างดีหน่อยในอนาคตนะครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะก้าวเข้ามามีบทบาทแล้วก็จะมีความสามารถในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ตัว iPhone 11 Pro Max ที่เป็นรุ่นล่าสุดที่เป็นเรือธงรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่ดีมากๆเครื่องหนึ่งมันสามารถถ่ายภาพนิ่งมันสามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วยคุณภาพที่ค่อนข้างสูงมากเมื่อเทียบกับ iPhone รุ่นเก่าๆหรือว่าเมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมานะครับกับโทรศัพท์เครื่องเล็กเครื่องนึงเนี่ยมันสามารถทำงานให้เราได้อย่างหลากหลายมากมายเลยทีเดียวด้วยความที่เทคโนโลยีมันยังคงพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับแล้วก็ iPhone 11 ที่มันทำตลาดอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีข้อติเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งผมมาคาดหวังว่ามันจะปรับปรุงซึ่งอย่างแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะให้ iPhone 12 ตัวใหม่เนี่ยมันเกิดการปรับปรุงนะครับนั่นก็คือเรื่องของกล้องหน้านั่นเองในปัจจุบันนะครับกล้องหน้าของ iPhone 11 Pro Max เนี่ยมันก็เป็นกล้องหน้าแบบที่มีความสามารถในเรื่องของการเซลฟี่เนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับสามารถถ่ายมุมมองปกติได้สามารถถ่ายที่มันวายเพิ่มขึ้นมากขึ้นไปอีกได้นะครับแต่ว่าความละเอียด 12 ล้านพิกเซลที่มันมีอยู่ในกล้องหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอาจจะแลดูน้อยไปสักนิดนึงถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันจะค่อนข้างเพียงพอกับงานที่มันเป็นงานในลักษณะของงานโซเชียลมีเดียต่างๆเวลาเราเซลฟี่เวลาเราถ่ายภาพถ่ายวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเพียงพอแต่ว่าความคาดหวังที่ผมอยากให้มันเป็นความคาดหวังที่มันน่าจะเป็นไปได้หรือว่าอยากให้มันมีเนี่ยก็คืออยากให้กล้องหน้าของ โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีความสามารถเทียบเท่ากับกล้องหลังที่เป็นกล้องหลักของ iPhone นะครับมันมีความสามารถที่ดีมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากล้องหน้าเนี่ยมันมีความสามารถเท่ากล้องหลังเนี่ยผมเชื่อว่า iPhone น่าจะเป็นโทรศัพท์ที่เซลฟี่ได้สนุกมากๆ แล้วก็ดีมากๆเครื่องหนึ่งมันอาจจะทำให้เราอยากจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทุกวันทุกเวลาเลยก็ว่าได้ ซึ่งถ้าเกิดว่ากล้องหน้า iPhone เนี่ยมันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยผมว่าตลาดแตกแน่นอนครับกล้องหลังของ iPhone 12 ที่คาดว่าจะเปิดตัวมาใหม่เนี่ยแน่นอนครับหลายๆคนก็เห็นจากภาพข่าวหลุดกันมามากมายแล้วนะครับแล้วก็หลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามันจะมี 3 กล้องเหมือนเดิม ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมก็ค่อนข้างชื่นชอบนะครับกับเลนส์3ตัวที่มันมีอยู่ใน iPhone 11 Pro เนี่ยผมก็ค่อนข้างชื่นชอบมันมากๆอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะดีมากขึ้นไปอีกนะครับถ้าเกิดว่าเลนส์ทั้ง 3 ตัวเนี่ยที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีขนาด f-stop ที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดว่า Apple นะครับจะพัฒนาให้ทั้ง 3 ตัวเนี่ยมี f-stop ที่เท่ากันเลยครับทำให้มันมีความสามารถในเรื่องของการเก็บแสงที่มากขึ้นทำให้มันมีความสามารถในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอที่ดีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเลนส์ Ultra Wide ที่อยู่ใน iPhone 11 Pro เนี่ยหรือว่า iPhone 11 เนี่ยมันยังมีคุณภาพที่ค่อนข้างต่ำไปสักนิดนึง มันยังไม่สามารถถ่าย night mode ได้ มันยังไม่สามารถกันสั่นได้ ซึ่งถ้าเกิดว่า iPhone 12 นะครับมันสามารถที่จะใส่กันสั่นเข้ามาในเลนส์ Ultra Wide นะครับมันสามารถที่จะถ่ายในโหมด Night Mode ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันทำ f-stop ลงไปให้มันกว้างเท่ากันนะครับกับกล้องหลักเนี่ยมันน่าจะดีมากๆ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะทำให้ iPhone เนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือที่มีคุณสมบัติครบเครื่องมากๆ ในการที่จะเป็นกล้องถ่ายภาพถ่ายวิดีโอสำหรับคนที่ไม่อยากที่จะพกกล้องไปไหนมาไหนเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ iPhone นะครับในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้ ซึ่งถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของกล้องพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอไปแล้วเนี่ยจะไม่พูดถึงเรื่องของการบันทึกเสียง ก็อาจจะดูน่าน้อยใจไปสักนิดนึงนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับในกล้อง iPhone 11 Pro เนี่ยก็ต้องถือว่าเขามีไมโครโฟนที่ค่อนข้างดีมากๆอยู่แล้วนะครับมันอาจจะไม่ใช่โทรศัพท์มือถือที่สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีความสามารถในเรื่องของการเก็บเสียงบุ๊ด้วยไมโครโฟนของเขาเองเนี่ยค่อนข้างดีมาก แต่สิ่งที่ผมอยากจะเห็นสิ่งที่ผมอยากจะให้มันเกิดขึ้นแล้วก็คาดหวังนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นกับ iPhone อาจจะเป็น iPhone 12 หรือ iPhone ยุคต่อๆไปก็ได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะใช้โทรศัพท์มือถือนะครับในการถ่าย vlog ถ่ายเซลฟี่ถ่ายวิดีโอนะครับ หลายๆ คนคงเคยเห็นนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีการติดตั้งไมค์เพิ่มเติมเข้าไป ซึ่งไอ้ไมค์ตัวนี้ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับมันมีหน้าที่ในการช่วยในการเก็บเสียงให้มันเป็นทิศเป็นทางมากยิ่งขึ้น มันมีความเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น ไม่ไปเก็บเสียงรอบๆ เข้ามาให้มากจนเกินไป แต่ว่าเก็บเสียงในทิศทางที่เราต้องการให้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งผมค่อนข้างคาดหวังครับว่า iPhone เนี่ยต่อไปในอนาคตนะครับจะมี directional mic นะครับที่สามารถที่จะบันทึกเสียงที่มันมีระยะที่ค่อนข้างแคบลงมาในการที่จะบันทึกเสียง ซึ่งเหล่านี้นะครับมันก็เป็นเรื่องราวของโทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับที่ผมคาดหวังว่ามันน่าจะพัฒนาในเรื่องของกล้องพัฒนาในเรื่องของไมค์เอาจริงๆส่วนอื่นๆนะครับผมค่อนข้างที่จะ คิดว่า iPhone ก็น่าจะพัฒนาไปตามรอบตามระบบแล้วก็ตามแนวโน้มเทคโนโลยีของ โลกในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็น5G ที่อาจจะใส่เข้ามาใน iPhone 11 Pro นะครับซึ่งถามว่า 5G เนี่ยสำคัญกับเราตอนนี้หรือยังก็บางคนก็อาจจะบอกว่าสำคัญบางคนอาจจะบอกว่าไม่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากให้Apple เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีการนำเข้ามาใส่มากๆนั่นก็คือเรื่องของพอร์ตโทรศัพท์นั่นเองซึ่งพอร์ตโทรศัพท์ปัจจุบันนี้มันเป็นพอร์ตโทรศัพท์แบบ Lightning ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเก่าเกินไปแล้วผมอยากให้มันมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงไปใช้ USB-C ได้แล้วซึ่ง USB-C เนี่ยมันมีความสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นซึ่งปัจจุบันนี้ Apple อ่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Mac หรือว่า iPad Pro เนี่ยเขาก็ใช้ USB-C กันหมดแล้วนะครับมันจะเป็น Thunderbolt 3 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกว่า interface แบบ USB-C เนี่ยมันทำให้การใช้งานร่วมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นแล้วถ้าเกิดว่า iPhone เนี่ย มันเปลี่ยนมาเป็น USB-C ด้วยเนี่ยมันจะทำให้คนที่ใช้ Mac คนที่ใช้ iPad เนี่ยมันทำงานร่วมกันได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นโดยใช้สาย Thunderbolt 3 หรือว่าสาย USB-C เนี่ยเพียงเส้นเดียวในการเชื่อมต่อเข้าหากันในการทำงานร่วมกันนะครับทำให้เราสามารถที่พกสายเคเบิลเพียงแค่เส้นเดียวในการใช้งานกับอุปกรณ์ทุกตัวพร้อมๆกันได้สเปคในส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอที่อาจจะมีความละเอียดที่สูงขึ้นหรือว่าจะมีอัตรา refresh rate ที่สูงมากขึ้นนะครับอาจจะแบบใช้จอแบบ120 Hz หรือว่าชิปประมวลผลแบบใหม่แบบ A15 อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันจะมีความเร็วสูงขึ้นเหล่านี้นะครับผมรู้สึกว่าแน่นอนครับ Apple น่ะเขาพัฒนาแน่เขาใส่ลงมาใน iPhone 12 ตัวใหม่เนี่ยอย่างแน่นอนนะครับหรือว่าดีไซน์ต่างๆนะครับของตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่เห็นจากภาพข่าวหลุดต่างๆนะครับว่าอาจจะมีดีไซน์เหมือนกับ iPad Pro นะครับที่เป็นขอบเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นไปในทิศทางนั้นนะครับเพราะข่าวหลุดหลังๆของ Apple เนี่ยหลายๆข่าวเลยนะครับมันมักจะเป็นข่าวที่จริงเสมอดังนั้นในเรื่องของดีไซน์หรือว่าในเรื่องของสิ่งที่ Apple พัฒนาทุกปีทุกปีอยู่แล้วเนี่ยผมก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันนะครับเพราะว่าค่อนข้างเชื่อว่ามันก็ออกมาตามรอบของมันแล้วมันก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นในแบบของมันนะครับคนที่ชื่นชอบ iPhone เนี่ยก็แน่นอนครับเขาจะต้องชื่นชอบในเรื่องของมีชิปเซ็ต CPU ที่ค่อนข้างรวดเร็วแข็งแรงแล้วก็เร็วแรงที่สุดในท้องตลาดนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อ iPhone ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยแน่นอนครับมันมักจะเป็น iPhone ที่แรงที่สุดในท้องตลาดแล้วก็เป็นโทรศัพท์มือถือที่แรงที่สุดในท้องตลาดอยู่แล้วเสมอ ดังนั้นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการมีโทรศัพท์มือถือที่มีความเร็วมีความแรงเนี่ยแน่นอนครับ iPhone 12 ตัวใหม่เนี่ยตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนแต่สำหรับผมนะครับผมเฉยๆกับมันเพราะว่ายังไงซะมันก็แรงที่สุดในท้องตลาดอยู่แล้วแม้แต่ iPhone SE 2020 ตัวเนี้ยไปเทียบกับโทรศัพท์มือถือตัวอื่นมันยังเร็วอยู่เลย มันใช้งานได้อย่างสบายๆไปอีกหลายปี ดังนั้นเรื่องของการใช้ iPhone เนี่ยเราแทบจะไม่ต้องไปห่วงเรื่องของความเร็วความแรงของมันเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากได้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นแล้วล่ะครับว่าผมอยากให้มันมีการพัฒนาเรื่องกล้อง อยากให้มันมีการพัฒนาเรื่องไมค์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมอยากให้ iPhone เนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้น ในฐานะคนที่เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เนี่ยเราจะได้พก iPhone เครื่องเดียว โดยที่ไม่ต้องติดขาตั้งกล้อง โดยที่ไม่ต้องติดไมค์ไม่ต้องติดอะไรเลยครับ มีแค่โทรศัพท์เปล่าๆเราอาจจะแค่ใส่เคสอันเดียวกันโทรศัพท์ตกเท่านั้นเองครับ แล้วเราก็หยิบออกไปสามารถใช้งานได้ โดยที่ มีคุณภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของอุปกรณ์เสริม เราก็ยังสามารถที่จะผลิตคอนเทนต์ที่มีคุณภาพจากไฟล์ต่างๆ ที่ตัวโทรศัพท์มือถือจะสามารถให้ได้นะครับ เหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคาดหวัง เพื่อนๆล่ะครับ มีฟีเจอร์ไหนที่อยากให้ iPhone 12 พัฒนาแล้วก็ใส่เข้ามาบ้าง จะอ้างอิงจากข่าวหลุดหรือว่าจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆคาดหวังกันเอาเองก็ได้ครับ เรามาแบ่งปันความคิดเห็นกันสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ผมก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆเพียงนี้แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ